สวัสดีครับพี่น้องปองไปไปทุกคนผมครัวเก้ายอดครับพี่น้องตามคำขอพี่น้อง จาก EP ที่แล้วพี่น้อง EP ตะโดนอะไรที่ผมเอาถังตัวนี้เนาะเอิ้นยังก็ให้เอิ้นตุ่มจ้ะอย่าเอิ้นลั่นจ้ะเอิ้นตุ่มปลาไหลนี่เนาะ ที่ผมใส่พี่น้องผมก็ เอาเอียนออกยากเอาปลาไหลออกยากพี่น้อง ตุ่มแตกใน EP ก่อนๆผมเลยเอา มีดกรีดพี่น้องกรีดปาดออกปาดออก เวลาเอาปลาไหลออกที่ใส่เหยื่อ อันกาที่ใส่ง่ายนะพี่น้องปาดออกฮอดปีได้พี่น้องนั่นออกกระดึงตัวนี้ออกตัวนี้คือเอาฝามันนี่ล็อกไว้ฝานี่ล็อก ตอนปาดปุ๊บกระจงเกี่ยวไว้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แน่นดีพี่น้องแน่นดีบ่หลุด แน่นดีพี่น้องผมจิ ว่าจะเอามาใส่ ฟังนี่พี่น้อง ใส่ฟังนี่ จากที่เฮ็ดคลิปมา ทางปุ่นที่ใส่ ลั่นหน่อยใส่ลั่นหน่อยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฟังน้ำพูนครับ EP ก่อนๆพี่น้องเนาะผมก็ขวมมา อีกไฟหนึ่งพี่น้องเนาะ ใส่ว่าที่มาใส่ตรงนี้ล่ะที่มาหาจุกมองใส่พี่น้องเดี๋ยวผม ลงไปใส่กันเอาเหยื่อใส่แล้วก็เอาไปตักเอาไปใส่แทงใส่พี่น้องพี่น้องไป เอาละพี่น้องบัดนี้ก็ ใส่ ตุ่มเป็นตุ่มเอียนเนาะพี่น้องเนาะเอินตุ่มอะไร เรียบร้อยพี่น้องรอบนี้ผมก็เอาพอดีมีขอนอยู่ข้างนี่ตัวนี้อยู่ข้างผมเลยมาข้างบอยมันลอยเนาะพี่น้องเนาะใน EP ก่อนๆที่ผมใส่ก็ มันก็บ่มี มันบ่มีแนวมาข้างบ่มีขอนบ่มีหยังผมใส่ฟังพูนพี่น้องฟังพูนไก่เติบอยู่ ไอ้ที่ผมใส่ถังตัวนี้เนาะที่ตุ่มแตกที่ผมว่าตุ่มแตกตุ่มแตก ใส่ฟังพุ่นรอบนี้ก็ง่ายมากมาใส่ฟังนี่ลองเบิ่ง มันจะเป็นยังไงที่มันคือยังฟังพุ่นบ่เนาะพี่น้องเนาะคอยเบิ่งกันพี่น้องคืนเดียวคืนเดียว เหมือนเดิมพี่น้องบ่ถึง2คืนดอกบ่ถึง2คืนคือยังใส่รอบก่อนดอก รู้สึกว่ามันจะตายได้ตัวโหดพุ่นงกหายพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องคอยลุ้นกันมันเทื่อ ผมมาย่ำมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะไป ครับผมพี่น้องได้เวลาแล้วครับมื้อเช้าคืนหนึ่งคืนหนึ่ง คือเก่าแล้วครับก็ EP ที่แล้ว แต่ว่ารอบนี้เป็นตุ่มที่พี่น้องใส่ โอ้ ทางสั้น เอา ผมพาพี่น้องมายามเบิ่งใส่ตุ่มอันนึงพี่น้องคือบ่เอิ้นตุ่มตัวที่เอิ้นหยัง ว่าเคยเห็นผู้ใดเฮ็ดแบบคือน้ำผมนะมีบ่อันมีผมก็ขออภัยเลยว่าผมบ่เคยเห็นน้ำผู้ใดนะอยู่ตรง YouTube ก็ได้มีบ่ มีบ่ แทงน้ำออกก่อน บ่ออกอีกน้ำก็ได้ นั่งตึงตึงอยู่นี่ละเอา ที่หูใหญ่ๆแล้วก็ได้ นี่บ่ตัวปลาไหล มาเบิ่งกัน ให้พี่น้องเบิ่งน้ำอยู่ว่า อ๋อก็ยังบ่เห็น โอ้นั่นๆเห็นอยู่พี่น้องเห็นอยู่ นั่นๆเห็นอยู่เห็นอยู่พี่น้องเห็นบ่ เห็นอยู่เห็นอยู่ เดี๋ยวสิพี่น้อง แทงน้ำออกอยู่นี่มันก็บ่คือเนาะมันสิกูรวยบับลงน้ำ ผมสิหิวตัวเนี้ย ไปเปิดอยู่บ้านดีกว่าติดตามชมต่อไปพี่น้องเดี๋ยวผมไปเปิดอยู่บ้านต่อพี่น้อง แล้วพี่น้องไป มาฮอด <coughs> โอ้ มาฮอดไอ้ เงื่อนละเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิเปิดพี่น้องเบิ่งผมกะ จะเปิดเบิ่งอะละผมเปิดออกไล่น้ำเนาะเทน้ำออก มาผมสิให้พี่น้องเบิ่งน้ำไปผม ปิดฟ้าไว้หรือว่าที่พี่น้องเบิ่งน้ำ มันสิถือหลายบ่ โอ้ยบ่ค่อยหลายพี่น้องนี่แต่ว่ามีตัวที่เหม็นๆอยู่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ก็มีตัวซ้ำมาคูนอยู่ตัวนึงนอกนั้นก็มีแต่ลูกเกียบมันพี่น้อง <laughs> มีแต่ตัวน้อยๆ อ่ะเอาละพี่น้องสำหรับ คลิปนี้กับ ตุ่มใส่ปลาไหล ตุ่มทั้งอิหยังก็ ทั้งกากน้ำตาล <laughs> กากน้ำตาลเก่าผมมาเอ็ดก็มีเพียงแค่นี้แหละพี่น้องกันผู้ใดมาคลิปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ผมก็เดี๋ยว ปลาไหลใส่แยงเอาไปหาต้มกันสวัสดีครับพี่น้อง